ที่อำเภอแม่ริมประกอบไป2ที่หมายนะครับ หลังจากนี้ รอพลเป้าหมายความชัดเจนของเป้าหมายพล7จะเป็นผู้นำเข้าผมแม้แต่ผมรถคันที่1และ2เป็นของฝ่ายทหารนะครับ
ครับขอให้ทุกท่านโชคดี ทุกคนครับ
เป็นผู้กำกับ
ดูหน่อย จะได้หายข้อข้องใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับเนาะ เพราะว่าอภัยด้วยนะครับช่วงนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
ช่วงถือศีลอดด้วยครับ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีทั้งท่านผู้ว่าและท่านผู้บัญชาการมณฑล
ขอคร่าวๆก่อน
คร่าวๆก่อนนะคะ
คร่าวๆหน่อยนะเดี๋ยวน้องก็จะไปดูคร่าวๆน้อง
เรียนเลย
โรงเรียนอะไรเนี่ยลูก ใช่ค่ะ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ต่อเข้าไปเนาะ ต่อเข้าไปคน
ครับได้ครับ ร้อยไหนวะ
นี่เป็นศาลาเก่าเป็นวัดล้อมที่หลัง
นั่นนะ
เดี๋ยวจะใช้ได้ว่า
ของลูกของคน
ถ่ายแต่ใบค่ะ ไม่ได้ซูมนะ โอเคค่ะขอบคุณ
ถ้าไปเป้าหมายอื่นก็ว่ากัน ผมบอกครับ
แม่
เชิญเชิญ
เทศบาล ไปอันนั้นนะ
ไปที่ไหนครับ
ไปรายงานอย่างอยากใบอย่างมันก็มีหมดแล้วนะ งานเนี่ย มาเทปากกา บางคนทุกคนนะ
เพื่อความบริสุทธิ์ใจนะแม่เนาะ
เดี๋ยวก็มาอย่าลืมอย่า
ใช้หมายนะครับ เดี๋ยวพี่อย่าเข้าใจผิดว่าโอ้เข้าได้ยังหมาย
ไปมาหมดแล้วแล้วก็ไปสมัครที่เหมือนแก้วพูด
ต้องดูขวดสไปซ์ คนบุรี มีมวลเหรอพี่มีมวลแล้ว
เจ้า เจ้า เปิดไปยาการแล้วเนี่ยอันเทศบาลก็มา
ดีละแม่ครับมีการมีงานทำแล้ว รุดวงโคจร